เมื่อ Hunter x Hunter กลับมาทุกคนก็เป็นบ้ากันไปหมด มีมที่ว่ากันว่า Hunter x Hunter จะไม่มีตอนจบคงจะได้เลิกเล่นกันแล้วล่ะครับ เมื่ออาจารย์ผู้แต่งอาจารย์โทกาชิโยชิฮิโร่ได้ทำการเปิดบัญชี Twitter อย่างเป็นทางการเพื่ออัปเดตการเดินทางของ Hunter x Hunter กันต่อ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมา หลังจากหยุดเขียนไปด้วยปัญหาสุขภาพถึง สี่ ปี ทีแรกชาวทวิตก็พากันฉงนแล้วครับว่าบัญชีนี้มันบัญชีปลอม แฟนเมดผีเผลอเกรียนคีย์บอร์ดใดๆหรือเปล่า เพราะเปิดออกมาแบบไม่มีเสียงปี่เสียงขลุ่ยใดๆเลย แต่ก็ได้รับการยืนยันตัวตนจริงจากอาจารย์มุระตะยุสุเกะครับ ผู้วาด One Punch Man แล้วต่อมาทางชูเอชะจึงออกมาตอบรับอีกเสียงก่อนจะเปิดเว็บไซต์แจ้งข่าวอย่างเป็นทางการ ก็เป็นปกติของนักเขียนมังงะในปัจจุบันนะครับ ที่จะต้องเปิดบัญชี Twitter อัปเดตข่าวสารให้แฟนๆได้ติดตามกัน และตอนนี้ยอดผู้ติดตามของบัญชี Twitter ของอาจารย์โทคาชิยูชิโร่ได้ขึ้นแท่นนักเขียนมังงะที่มียอดผู้ติดตามใน Twitter สูงที่สุดไปแล้วนะครับ แน่นอนว่าแฟนๆต่างพากันร้องไห้ซาบซึ้งกันยกใหญ่ หน้าฟีดโซเชียลมีเดียของผมเนี่ยเต็มไปด้วย Hunter x Hunter is back แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับแฟนคนที่ชกลมประชด Hunter x Hunter ด้วยนะครับ ไม่ต้องหาเสื้อใหม่มาเปลี่ยนแล้วเนาะ รวมไปถึงเหล่านักพากย์ตัวละครที่ออกมาแสดงความปิติยินดี ที่ออกมาทวิตภาพตัวละครร้องไห้น้ำตาพรากให้กับปรากฏการณ์ครั้งนี้ นอกจากนี้ครับ Twitter ของอาจารย์ยังได้ลงแคปชั่นความว่า Twitter นี้มีเพื่อเผยความคืบหน้าของต้นฉบับ กับทวิตตัวแรกครับ ก่อนอื่นเหลือเพียงอีกสี่ตอน นั่นหมายความว่าอย่างไรกันนะ ยิ่งไปกว่านั้นยังได้แง้มภาพบางส่วนของตอนต่อไป ให้แฟนๆดีใจเล่นอย่างภาพต้นไม้ต้นหนึ่งนี่แหละครับ ที่อาจจะดูไม่มีอะไร แต่สำหรับแฟนๆที่รู้สถานการณ์ล่าสุด คงจะตื่นเต้นไม่น้อย เพราะสถานการณ์ในเรื่องตอนนี้ พวกกรยังอยู่บนเรือกลางทะเล การที่ปรากฏภาพต้นไม้ นั่นคือพวกเขาจะได้ขึ้นผืนดินกันแล้วหรืออย่างไร ทวีปมืดที่ว่านั่นจะใช่จริงๆหรือเปล่า ใครที่อยากจะอัปเดตข่าวสารเพิ่มเติมก็ไปตามกันได้ครับ ที่บัญชี Twitter ของอาจารย์กันเลย มีอัปเดตออกมาเรื่อยๆครับ ก็เป็นปรากฏการณ์ที่น่ายินดีดีใจด้วยนะครับกับแฟนๆ Hunter x Hunter สี่ ปีแห่งความทรมาน สี่ ปีของการโดนล้อ สี่ ปีแห่งการรอคอยและลอยคอลมค้างเติ่งอยู่กลางทะเล กับการที่ผลงานที่พวกคุณชื่นชอบ มันกลับมาเคลื่อนไหวอีกครั้ง น่ายินดีจริงๆฮะ แต่ก็ต้องเข้าใจอาจารย์เขานะครับ ว่าผลงานศิลปะชิ้นหนึ่งเนี่ยกว่าจะสร้างขึ้นมาไม่ใช่เรื่องง่าย ต้องใช้ทั้งแรงกาย แรงใจ Passion อารมณ์ศิลปินมากแค่ไหน ยิ่งมาเจอกับปัญหาสุขภาพตามกาลเวลา แต่อย่างน้อยมันก็ได้กลับมาสานต่อแล้วครับ ถึงผมจะไม่ใช่แฟน Hunter x Hunter ก็เถอะ แต่ผมก็ดีใจด้วยครับ ผมเองก็มีผลงานชิ้นหนึ่งที่ผมรักมากๆ และตอนนี้มันก็ยังคงค้างเติ่ง ไม่มีตอนต่อ ไม่มีตอนจบอยู่เหมือนกันครับ ก็อยากจะได้รับความรู้สึกแบบ Hunter x Hunter กลับมาแบบนี้บ้างจัง ผมเชื่อครับ ผมเชื่อว่าถ้าแฟรนไชส์มันยังขายได้ มีเหตุผลอะไรที่จะไม่สานต่อละฮะ ก็ได้แต่รอคอยกันต่อไปแล้วครับ